สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว กับคลิปรู้ทันดาวรู้ทันดวง ในเรื่องดาวพักองศา ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 นี้ มีดาวใหญ่ๆพักองศาถึง2ดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์ค่ะ และในระยะนี้ก็มีดวงดาวพักองศาเพิ่มเติมมาอีก2ดวง นั่นก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระพุธ รวมเป็น4ดวงด้วยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อิทธิพลของดวงดาวพักองศาจะส่งอิทธิพลอย่างไรกับดวงชะตาของชาว 12 ราศีกันบ้าง ปกติดวงดาวจะขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้านะคะ แต่อิทธิพลของดวงดาวพักองศาจะหมายถึงพลังงานของดวงดาวจะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือหมายถึงการถอยหลังนั่นแหละค่ะ หากเราต้องการฝืนกำลังของดวงดาวไม่ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราก็ต้องใช้กำลังบังคับขู่เข็นกันค่ะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ผลดีเลยนะคะ ในระยะที่ดวงดาวพักองศา เราควรปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือ การชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญ ไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง การกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด หรือกลับคืนสู่มาตุภูมิค่ะ ในช่วงนี้ก็มีอิทธิพลของดวงดาวพักองศาถึง4ดวงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามี ดาวอะไรกันบ้าง ก็เริ่มต้นดวงแรกที่ดาวพฤหัสบดีกันเลยนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเดินโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม และจะพักองศาไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน 2563 นี้ค่ะ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรพักองศา ดาวพฤหัสบดีจะหมายถึงความคิด หมายถึงสติปัญญา ก็จะส่งผลให้ผู้คนเกิดความคิดผิดวิปลาสได้นะคะ จะเห็นถูกเป็นผิด เห็นผิดเป็นถูก เกิดความย่อหย่อนในศีลธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวงการและวิชาชีพที่เป็นแบบอย่างกับผู้คน หรืออยู่ในวงการที่ได้รับการยกย่องเคารพนับถือในสังคม ก็จะมีเหตุให้เกิดข่าวฉาว หรือความแปดเปื้อนขึ้นได้ค่ะ ดาวพฤหัสบดียังหมายถึงคุณหมออีกด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมา แล้วคุณหมอวินิจฉัยโรคให้ ในช่วงนี้อาจเกิดเหตุการณ์วินิจฉัยโรคผิดพลาดขึ้นได้นะคะ ก็ในระยะดังกล่าวนี้ขอให้คุณพบหมออย่างน้อย2คนขึ้นไปนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการวินิจฉัยโรคค่ะ รวมถึงมวลรวมของความสุขความสำเร็จก็จะมีให้ต้องสะดุดหยุดนิ่งหรือว่ารอคอยนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนหรือเริ่มต้นกิจการใหม่ๆที่อาจจะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียังเดินอยู่ในจุดถอยหลังหรือว่าเดินจรพักองศาแบบนี้ท่านควรคิดให้รอบคอบเป็นพิเศษนะคะหรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรชะลอการลงทุนเอาไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาดูดาวพักองศาดวงที่2นะคะ ดาวพักองศาดวงที่2ก็คือดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งดาวพระเสาร์เดินจรพักองศาตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมจนถึงวันที่17กันยายน2563นี้ค่ะ และเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาครูบาอาจารย์ท่านให้นิยามไว้ว่าโทษทุกข์ทายเสา ก็จะส่งผลให้เกิดเหตุลักษณะของโจรผู้ร้ายที่ชุกชุมขึ้นเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้ง่ายขึ้นจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ดูแลบ้านช่องทรัพย์สินสิ่งของมีค่าและรถยนต์ของท่านให้ดีนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเสนอผลงานหรือโครงการใดๆก็ตามในช่วงนี้แนะนำให้ชะลอตัวไว้ก่อนนะคะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุนหรือต้องใช้เงินกับการลงทุนจำนวนมากรวมถึงการขยับขยายกิจการคุณควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะครูบาอาจารย์ท่านว่าเมื่อดาวใหญ่ๆพักองศาเราควรงด การริเริ่มกิจการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ หรือควรรอให้ดาวขยับเดินหน้าซึ่งดาวก็เริ่มขยับเดินหน้าในวันที่17กันยายน2563นี้ค่ะ ก็ถ้าจะลงทุนอะไรใหญ่ๆก็ควรรอให้พ้นวันที่17กันยายน2563นี้ไปก่อนนะคะ เรามาดูดาวดวงที่3กันค่ะ ดาวดวงที่3ที่เดินจรพักองศาก็คือดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็เดินโคจรพักองศามาตั้งแต่วันที่23พฤษภาคม และจะเดินโคจรพักองศาแบบนี้ไปจนถึงวันที่28กรกฎาคม2563นี้ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนในเรื่องของความรักและการเงินค่ะ เมื่อดวงดาวเดินโคจรพักองศา มวลรวมก็จะทำให้ชายหนุ่มหญิงสาวมีเหตุหัวร้อนใส่กันได้โดยง่ายนะคะความหงุดหงิดทางอารมณ์ก็จะเกิดขึ้นกันได้บ่อยครั้ง ส่วนในเรื่องของการเงินก็จะมีเหตุแห่งรายจ่ายมากขึ้นในช่วงที่ดาวพักองศานะคะมีการจ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้นสำหรับบางท่านก็อาจมีเหตุให้ต้องนำเงินเก่าออกมาหมุนใช้ก็ถือว่าช่วงที่ดาวพระศุกร์เดินจรพักองศานี้สำหรับบางท่านก็อาจจะเกิดการขาดสภาพคล่องได้ค่ะ โดยผู้คนทั่วไปเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะใส่ใจและจัดระเบียบในเรื่องของเงินเงินทองทองให้มากขึ้นนะคะ ดาวดวงที่ 4 ที่เดินโคจรพักองศาในช่วงนี้คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธก็จะเดินโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนไปจนถึงวันที่27 มิถุนายน 2563 นี้ค่ะ ดาวพระพุธเป็นดวงดาวด้านการสื่อสาร ในช่วงที่ดาวพระพุธเดินจรพักองศาก็จะส่งผลให้การติดต่อสื่อสารต่างๆอาจจะมีปัญหานะคะ ในช่วงนี้ที่ดาวพระพุธพักองศาก็อาจจะมีข่าวล่อลวงข่าวที่บิดเบือนทำให้ผู้คนเข้าใจผิดกันบ่อยครั้งขึ้น แม้กระทั่งสภาพการจราจรที่เคยติดขัดอยู่แล้วเนี่ยในช่วงที่ดาวพระพุธพักองศาการจราจรก็จะยิ่งติดขัดเพิ่มมากขึ้นค่ะรวมไปจนถึงการส่งสัญญาณเช่นสัญญาณวิทยุโทรทัศน์สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะมีเหตุให้เกิดปัญหาสะดุดติดขัดค่ะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าแล้วต้องใช้สัญญาณการสื่อสารทางโทรศัพท์หรือใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เป็นประจำก็ควรจะต้องตรวจเช็คระบบการสื่อสารให้ชัวร์ก่อนที่จะเริ่มงานสำคัญสำคัญนะคะ ดาวพระพุธก็ยังหมายถึงปฏิภาณไหวพริบและเชาวน์ปัญญาและรวมไปจนถึงเรื่องความทรงจำและในช่วงที่ดาวพุธเดินจรพักองศานี้ก็จะส่งผลให้ผู้คนหลงหลงลืมลืมปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเอาได้โดยง่ายค่ะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลืมข้าวของทรัพย์สินสิ่งของมีค่านะคะถ้ามีกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรนี่ก็ดูแลกันให้ดีๆนะคะเดี๋ยว จะลืมไว้ในที่ที่ไม่ควรลืมเนาะส่วนในเรื่องของการพูดผิดพูดถูก ก็ว่ากันว่าในช่วงที่ดาวพระพุธเดินจรพักองศาเนี่ยก็จะมีการสื่อสารกันแล้วเข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางนะคะบางทีเนี่ยเราตั้งใจจะพูดให้มันดีเนี่ยแต่มันกลายเป็นว่าคนที่ฟังเราเนี่ยคิดว่า พูดแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้หรือบางทีเนี่ยบางคนทำในสื่อช่องทางโซเชียลบางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีงาม แต่ว่าคนอาจเอาไปตีความเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นด้านลบไปแล้วทำให้เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาได้ดังนั้นในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะพูดหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเขียนนะคะก่อนที่จะพูดก่อนที่จะโพสต์อะไรออกไปอะค่ะขอให้คุณไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นพิเศษก่อนที่จะพูดนะคะ และครูบาอาจารย์ท่านว่าเมื่อดวงดาวพักองศาหลายๆดวงเช่นนี้นะคะเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยขอให้เราคิดซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งค่ะบางทีถ้าเราเคยคิดครั้งเดียวแล้วทำเลยตอนนี้ก็ให้คิดเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ก็คือก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำเนี่ย เราคิดเยอะๆหน่อยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดแล้วก็หากเรามีสิ่งที่ค้างยังไม่ได้ทำในช่วงก่อนหน้านั้นช่วงนี้ก็ให้นำมาปัดฝุ่นทำได้เลยนะคะใครที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่ก็ให้รีบนำออกมาขายได้เลยใครที่กำลังตัดสินใจว่า เราจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเดิมดีไหม ในช่วงนี้ล่ะค่ะเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะกลับไปสู่มาตุภูมิของตัวเองถ้าในช่วง ที่เกิดวิกฤตโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยบางคน มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะบางคนก็ถึงขั้นตกงานเลยยังรออยู่ก็ยังคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีถ้าวูบหนึ่งของคุณคิดว่า จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นที่ต่างจังหวัดที่อยู่แดนไกลนะคะก็ช่วงนี้ในช่วงดาวพักองศากันหลายๆดวงโดยเฉพาะดาวใหญ่ๆคือดาวพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์พักองศาแบบนี้ ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะหวนคืนภูมิลำเนาเดิมของคุณ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะใครที่เลิกล้างกับคนรักไปแล้วและอยากจะกลับไปคืนดีจันบอกเลยนะคะว่า ในช่วงนี้เนี่ยง้อแล้วหวังผลได้เลยล่ะค่ะ ก็เมื่อรู้ข้อมูลของอิทธิพลของดวงดาวพักองศาแล้วก็ลองนำไปใช้ในการ ประกอบกับการปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ถ้าฟังคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าชอบก็อาจารย์กบก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆมาแชร์กันอีกนะคะก็ ต้องขอขอบคุณมากๆที่กรุณารับฟังจนจบคลิปนะคะขอบคุณมากค่ะ